สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องกระเทยเลี้ยงไก่กันอีกแล้ว ในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มนะคะ วันนี้จะมาแนะนำสมาชิกน้องแมวนะคะ ที่เราเลี้ยงอยู่ทั้งหมดจำนวนห้าตัวนะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้คือน้องปุณนะคะ เพศผู้นะคะ ส่วนนี้คือน้องฟรีไฟนะคะ นี่ค่ะ ส่วนนั้นคือน้องน้ำเต้านะคะ เพศเมียนะคะ ส่วนนี้ก็คือเด็กๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เด็กๆเป็นทั้งหมดห้า ห้าตัวนะคะ นี่ค่ะ นี่คือน้องปุณนะคะ ปุณ นี่นะคะ นี่คือน้องน้ำเต้านะคะ